สวัสดีค่ะ ตอนนี้ขวัญอยู่กับรถยนต์ Honda City นะคะ คันนี้เป็น City hatchback รุ่นท็อปสุดเลยค่ะ เป็นรุ่น rs นะคะ สีเทาโซนิก สำหรับสีนี้ราคาเขาจะเท่ากันกับสีดำนะคะ ราคารุ่น rs จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าในกรณีสีดำหรือสีเทาโซนิก ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะที่เราเห็นข้างหน้าตอนนี้ในเรื่องของไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ในเรื่องของล้อจะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบหก ค่ะ เป็นลายนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำ Gloss Black ค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ rs ด้านหน้าแบบนี้เลย แล้วก็ในเรื่องของไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ เฉพาะรุ่น rs นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ ในส่วนอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ คันนี้จะมีสเกิร์ตรอบคันด้านหน้าเป็นแบบโมไอ ด้านข้างและด้านหลังจะเป็นแบบโมดูโลนะคะ City จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร วีเทค Turbo ค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันก็สามารถรองรับเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ แล้วก็ อี ยี่สิบ ค่ะ อี แปดห้า จะเติมไม่ได้นะคะ ถัดมาที่เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ จะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะ คิ้วกันสาดจะเป็นสีดำเป็นของแท้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีคิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งให้ค่ะ เป็นรายการที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วซุ้มล้อด้วยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ มีสัญลักษณ์ City ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกันกับรถยนต์ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นสีดำ Gloss Black นะคะ มีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวที่กระจกค่ะ แล้วก็สามารถพับไฟฟ้าได้ค่ะ เสาอากาศแบบครีบฉลามก็จะเป็นสีดำ Gloss Black นะคะ เฉพาะรุ่น rs นะคะ มีกระจังหน้ากระจกมองข้าง แล้วก็จะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามที่เขาจะเป็นสีดำค่ะ มือจับด้านข้างเป็นสีเดียวกันกับรถยนต์ค่ะ สเกิร์ตหลังเป็นโมดูโลนะคะ ด้านข้างและด้านหลังเป็นโมดูโลค่ะ เฉพาะด้านหน้าจะเป็นโมไอนะคะ ที่ติดตั้งโมไอเพราะว่าจะชิ้นใหญ่กว่าโมดูโลนะคะ จะดูสปอร์ตกว่า ส่วนด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ rs อยู่ด้านหลังด้วยค่ะ ถัดมาในส่วนของกล้องสองภาพด้านหลังจะอยู่ตำแหน่งใต้บริเวณโลโก้นะคะ สามารถปรับมุมมองได้ถึงสามระดับค่ะ ด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ที่เราเตรียมใส่ให้ให้กับลูกค้านะคะ จะมีถังขยะหุ้มเบลม่านบังแดดถาดท้ายรถนะคะ พวกนี้จะอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะมียางอะไหล่รถยนต์นะคะ ยางอะไหล่จะอยู่ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแม่แรงค่ะ City Hatchback นะคะ การพับเบาะเขาจะพับได้เรียบเหมือน Honda Jazz เลยนะคะ สามารถพับเรียบได้ทั้งสองข้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย แล้วก็สามารถ พับในแนวสูงได้ในกรณีที่ต้องการวางกระถางต้นไม้หรือของทรงสูงเราก็สามารถพับเบาะได้หลายรูปแบบเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะทำให้ดูค่ะ กรณีที่เราจะพับนะคะ แนวตั้งแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เรากดล็อกตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริเวณวางของได้สูงค่ะ ตรงนี้ทรงสูงเลย แต่ขวัญจะไม่ได้พับนะคะ ดึงขึ้นให้ดูเฉยๆ เพราะว่าขวัญใช้มือเดียวนะคะ ส่วนการพับเรียบให้เรากดบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการพับแบบเรียบเลยค่ะ ทำได้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ จะพับได้เรียบเหมือนกันทั้งสองข้างเลย ด้านในก็จะมีช่องเก็บของนะคะ หลายช่องเลยนะคะ ด้านข้างก็มีตรงกลางก็มีค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นช่องจ่ายไฟสำรองนะคะ มีให้สองตำแหน่งค่ะ ด้านหน้าอีกหนึ่งตำแหน่งพร้อม ยู เอส บี อีกสองตำแหน่งค่ะ จะมีด้านหน้าด้วยนะคะ อยู่ใต้ระบบแอร์ลงมา จะมีช่อง ยู เอส บี สองตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟสำรองให้หนึ่งตำแหน่ง ส่วนในเรื่องของหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลยค่ะ สามารถ มีกล้องสองภาพด้านหลังแสดงผลตรงนี้เลยนะคะ เพียงแค่เข้าตำแหน่งเกียร์ อาร์ ถอยหลังเขาก็จะทำงานทันทีเลยค่ะ ส่วนที่พวงมาลัยก็จะมีปุ่มรับสายวางสายบนพวงมาลัยนะคะ มีปุ่ม Cruise Control และความเร็วอัตโนมัติ บนพวงมาลัย แล้วก็จะมี Paddle Shift นะคะ เปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยขับรถได้สนุกเหมือนรถเกียร์ธรรมดาเลยค่ะ ภายในของเบาะนะคะ เขาจะเป็นเบาะหนังกลับชนิดนุ่มนะคะ ในเรื่องของการเดินตะเข็บตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงค่ะ สำหรับรุ่นท็อปจะเป็นแบบเบาะหนังกลับชนิดนุ่มนะคะ บริเวณแผงด้านข้างตรงนี้จะเป็นหนัง ส่วนเวลาตรงที่เรานั่งตรงนี้เขาจะเป็นหนังกลับนะคะ ด้านบนจะเป็นสีดำค่ะ ภายในนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ หลังคาจะเป็นสีดำ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถนะคะ ให้ดูในเรื่องของตัวหน้าจอด้วยขวัญมีเพิ่มแป้นอ่าโทษทีค่ะ มีการติดตั้งไฟส่องสว่างเท้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็คิ้วบันไดที่ติดตั้งให้จะเป็นคิ้วบันไดแบบ แอล อี ดี ค่ะ มือจับด้านในจะเป็นโครเมียมนะคะ ด้านนอกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถยนต์ค่ะ ส่วนด้านในจะเป็นโครเมียมค่ะ คิ้วบันไดแบบ แอล อี ดี นะคะ รุ่นท็อปก็จะเป็นแป้นเท้าสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ บริเวณสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ถ้าเป็นโมดูโลก็จะมีสัญลักษณ์โมดูโลแบบนี้ติดตั้งติดมากับตัวสเกิร์ตให้ค่ะ เบาะสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ เบาะนั่งคนขับสามารถปรับสูงปรับต่ำได้ค่ะ หน้าจอนะ เดี๋ยวขวัญจะสตาร์ทรถยนต์นะคะ การสตาร์ทรถยนต์เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยในเรื่องของเวลานะคะ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะ เวลา สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง ขวัญตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ตรงมาตรวัดก็ตั้งเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ น้ำมันในวันรับรถเติมให้เต็มถังเลย เข็มไมล์ตอนนี้วิ่งไปแล้ว สิบสอง กิโลเมตร จะล้างค่าไม่ได้นะคะ ตำแหน่งของเกียร์ก็อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P นะคะ ก็จะแจ้งสัญลักษณ์ต่างๆที่หน้ามาตรวัดตรงนี้เลย ฝั่งด้านซ้ายเป็นรอบเครื่องค่ะ ฝั่งด้านขวาเป็นรอบความเร็วนะคะปรับลดแสงหน้ามาตรวัดตรงนี้นะคะ ขวัญเห็นมีลูกค้า อ่าทักขวัญสอบถามมาว่ามาตรวัดตรงนี้เวลากลางคืนเราปรับลดแสงได้ไหม นี่คือปรับตรงนี้นะคะ จะมีบวกมีลบตรงนี้ให้เราเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ การดับเครื่องยนต์ไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มเดิมค่ะด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเปิดไฟค่ะ เปิดไฟหรี่ เปิดไฟหน้า เปิดไฟตัดหมอกนะคะ เปิดไฟสูง ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ฝั่งด้านนี้จะเป็นการควบคุมของเรื่องระบบไฟค่ะ ส่วนฝั่งด้านซ้ายนะคะ จะเป็นในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ ดันเข้าหาตัวเป็นการฉีดน้ำด้านหน้าค่ะ ส่วนวิธีการหมุนจะเป็นการควบคุมด้านหลังค่ะ ที่ปัดน้ำฝนด้านอ่ะด้านหลังนะคะแบบนี้เลยค่ะ เครื่องเสียงก็หน้าจอขนาดใหญ่เลยนะคะ เข้าตำแหน่งเกียร์ R ถอยหลังกล้องสองภาพด้านหลังก็จะทำงานทันที ปรับมุมมองได้สามระดับแบบนี้เลยค่ะ กดสัมผัสได้เลยนะคะ เครื่องเสียงก็เปิดปิดเครื่องเสียงตรงนี้ เพิ่มเสียงนะคะ หรือลดเสียงตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเราจะฟังวิทยุเราก็ต้องเลือกโหมดก่อนนะคะ จูนขึ้นวิทยุบนพวงมาลัยค่ะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดก็ตรงนี้ได้เลยค่ะ เปลี่ยนไปฟัง เอฟ เอ็ม เปลี่ยนไปฟัง เอ เอ็ม ไปฟัง ยู เอส บี หรือว่า บลูทูธ นะคะ ให้เราเลือกเปลี่ยนโหมดจากพวงมาลัยได้ หรือสามารถสัมผัสที่หน้าจอได้เช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ระบบแอร์ตรงนี้ก็เปิดปิดแอร์นะคะ เลือกโหมดหมุนได้เลยค่ะ แล้วก็ขวาสุดเป็นอุณหภูมินะคะ เอ ซี ให้เป็น on นะคะ off ไม่เย็นจะมีแต่แรงลม ลมหมุนเวียนในรถค่ะ ไล่ฝ้าด้านหน้านะคะ แล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลัง ส่วนปุ่มนี้จะเป็น Max Cool ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น Air Auto ค่ะ ด้านล่างอย่างที่ขวัญแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องจ่ายไฟสำรอง แล้วก็จะมี ยู เอส บี ให้เราด้วยสองตำแหน่งค่ะ มี Idling Stop นะคะ มีโหมดประหยัดน้ำมันค่ะ ตำแหน่งเกียร์ก็ P จอดสนิท R ถอยหลังค่ะ N เกียร์ว่าง D เดินหน้านะคะ S Sport นะคะ สามารถใช้ควบคู่กันกับตำแหน่ง Paddle Shift ตรงนี้นะคะ ที่แจ้งไปว่าสามารถขับสนุกได้เหมือนรถเกียร์ธรรมดาเลยนะคะ เวลาขึ้นเขาลงเขาเราก็เพิ่มฝั่งด้านนี้นะคะ ฝั่งบวกลดก็ฝั่งด้านนี้ค่ะ ให้ใช้วิธีการดันขึ้นแบบนี้นะคะ ด้านล่าง อ่า บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะคะ ก็จะดูสปอร์ตกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ถ้าเป็นรุ่นรุ่น เอส วี อย่างเงี้ย ภายในเขาก็จะเป็นแบบเบาะหนัง ทูโทนนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละ อ่า แต่ละคนเนาะ จะชอบไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็ชอบเบาะผ้านะคะ ส่วนตัวขวัญเองก็ชอบเบาะผ้านะ เพราะว่าขวัญว่ามันนั่งแล้วมันนิ่มดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถยนต์ Honda นะคะ ขวัญจำหน่าย Honda ทุกรุ่นนะคะ City Civic Honda Jazz นะคะ ซี อาร์ วี Accord บี อาร์ วี Mobilio นะคะ สามารถสอบถามได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ที่เป็น Honda นะคะ เพราะว่าลูกค้าเห็นบอกว่าขวัญขาย City แล้วก็ Jazz เยอะนึกว่าขายเฉพาะสองรุ่นนี้ไม่ใช่นะคะ ขวัญขายทุกรุ่นนะคะ สามารถทักสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจนะคะ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี ได้ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปวิดีโอที่ขวัญลงไว้เลยนะคะ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจซื้อรถยนต์ Honda กับขวัญค่ะ คันนี้เดี๋ยวลูกค้าเข้ามารับพรุ่งนี้ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ